โอเคเป็นตัว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีไทยสวัสดีค่ะ
18 สิงหาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ 7.25 อยู่ที่ 1259.42 ครับ ก็เงินบาทค่าเงินบาทกดดันนะครับ ฟันโฟไหลออก ความหวังเฟด หุ้นเฟดหั่นดอกเบี้ยลดลงจับตา GDP ของไทยนะครับ ก็คือต้องจับตา งบ ของงบ GDP ของไทยนะครับ InFocus ให้ มูลค่าการซื้อขาย 48,000 ล้านบาทนะครับทรงกราฟของเซ็ตก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ InFocus ให้แนวรับไว้ที่ 1230 ครับ แนวต้านจะที่อยู่ที่ 1280 ครับบทวิเคราะห์จาก Focus นะครับทรงกราฟก็ไม่สวยเสี่ยงพักนะสำหรับเซ็ตนะครับ ตัวที่ 1 ครับ อิชิ
ราคา 11.70 บาท บวก 50 สตางค์ค่ะ
ก็เป็นหุ้นอิชิตัน จะเป็นไส้นี้ครับ เน้นอยู่ที่แถวๆ 11บาท30 ถึง 11 ตีเป็น 11 บาทจริงๆนะ ตีเป็น 11 บาทนะครับต้านจะเป็น 12บาท15 สตางค์ time frame 15 นาที มี volume เก็บท้ายตลาดครับสำหรับอิชิ ช่วงนี้หุ้นเขาจะเทรดจาก งบ Q2 นะครับ ถ้าตัวไหนไม่มีกำไรก็คือผลประกอบการ ไตรมาสที่ผ่านมาไม่มีกำไรก็ไม่มีคนสนใจสำหรับหุ้น ในช่วงนี้นะครับ
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ก็คือเป็นหุ้นอิชิตันนะลูก เปิดที่ 11บาท50ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 11บาท80 ลงมาปิดที่ 11บาท70 สตางค์ครับ ตามที่เราตีค่าไว้จะเป็นไม่น่าหลุด 11 บาทเนาะ ครับ EMA 89 จะเป็น 11บาท13 ครับเนี่ยแหละครับตรงแนวรับนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือจบนะครับ EMA 200 จะเป็น 12บาท47 สตางค์ RSI 65.96 ครับ NVDR 55 ล้าน Volume ซื้อเข้า 22 ล้าน ขายออก 17 ล้าน ATC 3 ล้านครับ
รับ 11.20 บาท แนวต้าน 12.20 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 12.70 บาท
คือจุดที่น่าสนใจของเขาก็คือเขาเบรก EMA 89 นะ 11บาท13 แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก EMA 200 ครับ 12บาท40 สตางค์ครับสำหรับอิชิครับ ตัวที่ 2 E4L
ราคา 17 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น เส้นแดงตรงนี้ 14 สตางค์นะครับ แนวรับ เพราะว่าตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับสำหรับ E4L Time Frame Day จะเห็นว่ามีวอลลุ่มสีเขียวทยอยเข้าเก็บโดยเฉพาะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทำให้ E4L ก็เลยดูน่าสนใจนะครับ ต้านจะเป็น 19 สตางค์ครับ ต้านถัดไปจะเป็น 23 สตางค์ time frame 15 นาที มี banker เข้าครับ วันที่ 14 สิงหาตอนบ่าย2โมง30 ครับสำหรับอะไรนะ E4L ครับ
อีฟอร์แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แต่ว่าเขายกตัวนะ เขาทำ wick ไว้นะครับสำหรับ E4L เปิดที่ 15 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 18 แล้วก็ลงมาปิดที่ 17 สตางค์ EMA 89 จะเป็น 16 สตางค์ครับ ก็คือเขาเบรกไปแล้วนะครับ EMA 200 จะเป็น 16 สตางค์ ก็เลยดูยกตัวดูน่าสนใจครับ RSI 61.77 ครับ NVDR 114 ล้าน volume ซื้อเข้า 37 ล้าน ขายออก 20 ล้าน ATC 700,000 ครับ
แนวรับ 14 สตางค์ แนวต้าน 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 23 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ PCC
PCC ราคา 2 บาท 62 สตางค์ บวก 4 สตางค์ค่ะ
เหมือนงบ Q2 เขาจะดีนะก็ดูแวบๆนะ แนวรับจะเป็น2บาท56ครับ56นะต้านจะเป็น2บาท76ครับ time frame 15 นาทีมี banker เข้าตอนวันที่ 15 สิงหาครับ ตอนช่วง Pre Open ของวันที่ 15 ครับสำหรับ PCC ครับ
PCC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ทรงกราฟกระตุกครับทรงกราฟกระตุกเรียกเมานะครับ แต่ว่าทรงหุ้นไม่สวยเท่าไหร่นะ เป็นหุ้น volume เบานะดูตามที่เข้ากระชากอะ เปิดที่2บาท62ครับขึ้นไปสูงสุดที่2บาท66แล้วก็ลงมาปิดที่เดิม มีสัญญาณนะครับ break EMA 89 แล้วนะครับก็คือ2บาท55ไปรอลุ้น break EMA 200ครับ2บาท64ซึ่งก็น่าสนใจ เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าเขาจ่อไป จ่อ break RSI สวยครับ 63.53 volume ซื้อเข้า NVDR ครับ1ล้าน 1.7 ล้านนะครับ volume ซื้อเข้า1 100,000ขายออก 200,000 ATC 10,000 ครับ
แนวรับ 2 บาท 56 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 68 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 76 สตางค์ค่ะ
อันนี้ PC มีข่าวนะครับ มีข่าวจากข่าวหุ้นครับ บอกว่า PCC ปักธงยั่งยืนชู Smart Grid EV รับเทรนด์พลังงานอนาคต แล้วก็พร้อมตุน backlog 3.5 พันล้านบาทครับ อันนี้ข่าวจากข่าวหุ้นนะครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์ครับสำหรับ PCC ตัวสุดท้ายครับ หุ้น warrant ติดสแกน 1 ตัวครับ มีสัญญาณมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ขยับสักทีนะครับ ก็คือ TGE Warrant 2 ครับ
ทีจีอี วอร์แรนท์ 2 ราคา 14 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น 12 สตางค์ครับ ตามจะเป็น 16 สตางค์ ตามถัดไปจะเป็น 18 สตางค์ครับ ตามฟิโบนัชชีนะครับ time frame 15 นาทีก็มี volume สะสมแต่ว่ายังไม่ใช่ก้อนใหญ่นะครับสำหรับ TGE Warrant 2 ครับ
ทีจีอี วอร์แรนท์ 2 เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน หมดอายุวันที่ 15 เดือนมกราคม ปี 2027 ค่ะ
คือปีอีก 2 ปีใช่ไหม ตรงกราฟเป็น sideway ยกตัวนะครับ มี volume เก็บนิดหนึ่ง สำหรับ TG Warrant 2 ครับ เปิดที่ 14 สตางค์ครับ ขึ้นไปสุดๆที่ 16 สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่เดิม ตอนนี้ break EMA 89 แล้วครับ 12 สตางค์ก็น่าจะขยับเรื่อยๆ ก็ต้องรอลุ้นหุ้นสามัญก็ด้วยครับ RSI 57.70 ครับ วอต NVDR 200,000 volume ซื้อเข้า 2 ล้าน ขายออก 1 ล้าน ATC 300,000 ครับ ภาพรวมยังเป็นหุ้นสะสม สะสมรอระเบิดประมาณนี้นะครับสำหรับ TGE Warrant 2 ครับ
แนวรับ 12 สตางค์ แนวต้าน 16 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 18 สตางค์ค่ะ
ครับหมดหุ้นหมดข่าวครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันจันทร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี